เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนนะลงคลิปนะใน Shopee นะครับว่าลงยังไงตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะอ่าแต่ว่าเราต้องมีคลิปที่สมบูรณ์แล้วนะครับมีคลิปของเราแล้วนะแล้วก็ขออภัยในความ real ด้วยนะแบบบ้านๆนะครับสไตล์บ้านๆนะต้องขออภัยด้วยนะครับเป็นแบบสไตล์แบบ real ๆนะครับเบียร์ซัดดำนะอ่าเดี๋ยวจะไปสอนนะครับว่ามันทำยังไงลงยังไง แต่ก่อนอื่นอย่าลืมนะ เรามีคลิปแล้วก่อนนะครับแบบว่าคลิปที่สำเร็จแล้วนะหนึ่งคลิปนะครับไปถ่ายมาหนึ่งคลิป แล้วก็มานั่งทำตามได้เลยนะครับ บอกเลยว่าเป็นแน่นอนไปหาสินค้าแล้วก็อัปโหลดลง Shopee นะครับไปดูกันเลยว่าทำยังไงครับอ่ามาดูวิธีการนะครับลงคลิปใน Shopee ทำยังไงนะครับอ่าตั้งแต่เริ่มต้นเลย แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะไปดูนะ ผมอยากให้พี่คอมเมนต์นะครับว่าการสอนของผมเนี่ยแบบเนี้ย real ๆนะครับก็คือถ่ายจากกล้องหลังลงไปเลยเนี่ยโอเคไหมหรือว่าชอบเป็นแบบ pop-up ขึ้นมานะครับแบบเป็นหน้าจออัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับชอบแบบไหนก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่าเออแบบ real ๆนะพี่ชอบแบบบ้านๆนะครับหรือว่าชอบแบบเป็น pop-up ขึ้นมาแบบเอฟเฟกต์เยอะๆอะไรประมาณนี้นะครับอ่าโอเคมาดูเลยวิธีการลงนะง่ายๆนะครับมันจะมีตัวนี้นะ Live and Video นะครับกดเข้าไปที่ Live and Video วิธีการลงมีอยู่สองแบบนะครับแบบแรกก็คือกดตรงปุ่มบวกตรงนี้เอาไว้ดู
ชายคน
คล้ายๆอะไรครับคล้ายๆกับ
ยืน เป็นมาเยอะนะยืน
ตัว TikTok นะครับเวลาจะลงคลิปเราก็เข้ามาที่นี่นะบวกนะครับแล้วเราก็เข้าไปที่คลังภาพตัวนี้ปึ๊บนะครับเราก็ไปดูคลิปเรานะครับที่เราทำไว้เสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ยผมจะยกตัวอย่างเป็นคลิปนี้เนาะอ่าแล้วเราก็กดถัดไปนะครับปึ๊บ
เราจากประสบการณ์นะไปล้างแอร์บ้านลูกค้ามาใช่ไหมแอร์ก็เปิดไม่ได้นะครับเพราะว่าเราล้าง
อ่ะ อันนี้คือเราต้องตัดต่อให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เมื่อเราโอเคแล้วนะครับ
แล้วแบบมันมันห้องมันอับอะครับอันเนี้ยผมพูดเลยนะ
นี่เลย กดถัดไป
ตัวนี้นะครับเหมาะมาก
นะครับอ่ากดถัดไปเราจะเริ่มจากการนี่เลยด้านบนสุดนะครับก็คือการพิมพ์แคปชั่นเห็นไหมเขาบอกว่าเพิ่มแคปชั่นในวิดีโอของคุณมันก็เป็นการพิมพ์เหมือนใน TikTok เลยนะครับสมมติว่าเราพิมพ์เช่นพัดลมผมพิมพ์สั้นๆนะพกพาน่าใช้นะครับอ่าแล้วก็อย่าลืมใส่แฮชแท็กนะครับเช่นเคยเราก็ใส่แฮชแท็กไปด้วยนะครับอย่างเช่นเห็นไหมเนี่ยผมใส่ไว้แล้วอ่ะพัดลมนะครับคาดเอวของใช้ของคลายร้อนนะครับอะไรประมาณนี้แฮชแท็กนะเราต้องใส่มาเป็นคำค้นหานะครับที่แบบว่าเวลาคนเขาค้นหาคำพวกนี้มันก็จะมาเจอคลิปเราด้วยนะครับแล้วก็จะใส่เลือกหน้าปกก็ได้นะเห็นไหมนี่เราจะเลือกเอาช็อตไหนเป็นหน้าปกก็ได้นะครับอ่ะสมมติเราช็อตนี้นะครับเราก็สามารถเลือกได้ด้วยเนี่ยว่าเราจะพิมพ์อะไรลงไปอ่าอย่างเช่นคำว่าพัดลมพกพานะครับอ่าช้าๆเนาะแบบนี้เราก็เลือกได้ด้วยนะว่าจะเอาแบบไหนนะครับสมมติเราแบบนี้เนาะก็เลื่อนมาอย่าให้เลยขีดตรงขีดเส้นปะนี่นะเห็นไหมเอาประมาณนี้พอไม่งั้นเดี๋ยวมันมองไม่เห็นนะครับเอาแค่นี้ถ้าเราโอเคแล้วเรากดถูกต้องปึ๊บนี่เห็นไหมมันจะมีหน้าปกขึ้นแบบนี้แล้วทีนี้เราก็ต้องเพิ่มสินค้าใช่ไหมต่อไปนะครับเราจะเพิ่มสินค้านะนี่เลยครับกดตรงนี้นะแตะเพื่อเพิ่มสินค้านะครับแตะเพิ่มแล้วเราก็กดตรงนี้นะทั้งหมดนะครับนี่เห็นไหมทั้งหมดเรากดพิมพ์คำว่านะครับพัดลม พัดลมคาดเอว ค้นหาเลย เห็นไหม มันจะขึ้นมาแล้ว แต่ทีนี้ต้องหาตัวที่มันตรงปกนะ ตัวที่มันตรงปกกับของเรานะครับ ของเราผมจะไม่ใช่แบบกลมๆแบบนี้เนาะ มันก็จะเป็นแบบแบนๆนะครับ ต้องเอาแบบตรงปกนะ ไม่งั้นเดี๋ยวแบบว่าเวลาคนสั่งไปรอบหน้า เขาอาจจะแบบว่ามาแบนช่องเรา อ่ะ ของผมเป็นตัวนี้ นี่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 เห็นไหมอ่ะแล้วกดเข้าไปดูได้ นี่เลย เฮ้ย ไม่ใช่ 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 เห็นไหม ไม่ใช่นะ ดูดีๆนะครับ ดูพร้อมกันเลย อ่า เป็นตัวนี้เจอแล้วนะครับ เราก็เลือกตัวนี้เลย สังเกตนะ ต้องมีสัญลักษณ์คำว่า Extra Com ถ้าไม่มีไม่ได้รับค่าคอมนะ ต้องบอกก่อนนะครับ เห็นไหม จะบอกว่าอัตราค่าคอมมิชชั่น เก้าเปอร์เซ็นต์ Extra Com นะครับ ให้เรากดเพิ่มเลย นี่นะครับ เราสามารถพิมพ์ได้นะครับ พิมพ์เขาเรียกอะไร พิมพ์ชื่อตะกร้าได้นะ เนี่ย พิมพ์ชื่อตะกร้าได้แบบนี้ อ่า เป็นสั่งซื้อกดก็ได้ แต่ว่าผมไม่พิมพ์นะ ผมก็จะกดเสร็จสิ้นไปเลย จึ๊ก เห็นไหม มีคลิปแล้ว มีคำค้นหาแล้ว มีแฮชแท็กแล้ว มีตัวนี้แล้ว เห็นไหมครับ นี่ตะกร้า สามารถกดโพสต์ได้เลย หรือจะร่างเก็บไว้ก็ได้ อ่า เราไปดูซิ นี่คือรูปคนนะ เรากดเข้าไป นี่คือเรานี่แหละ เห็นไหม ถ้าเรายังไม่ลงนะครับ มันก็จะร่างไว้แบบนี้นะครับ อ่า เห็นไหม เราอยากลงเมื่อไหร่เราค่อยกดเข้าไป
เราจากประสบการณ์นะไปล้างแอร์
อ่า แล้วเราอยากลงแล้ว เราอยากลงแล้วเราก็กดโพสต์เลย จึ๊ก มันก็จะลงให้เราเลยอัตโนมัตินะครับ แค่นี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เป็นยังไง ลงคลิปใน Shopee ยากไหม ไม่ยากนะ บอกเลยนะครับ โอกาสเราต้องเอาไปกระจายหลายๆที่นะ คือเราทำประมาณหนึ่งคลิปเนี่ยมันสามารถลงได้หลายที่นะครับ แล้วก็เอาไปลงเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ จะเป็น Shopee จะเป็น TikTok นะ มันก็สามารถลงได้หมดนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นนะครับ โอกาสอยู่ใกล้ๆนะ พยายามเข้าไว้นะครับ รับรองว่าวันหนึ่งเนี่ยสำเร็จแน่นอนนะครับ ยอดเนาะ นิดๆหน่อยก็เป็นยอดนะครับ อ่า ได้ค่าบัตรทูค่าขนมก็ยังดีนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์ กดใจ กดแชร์ให้หน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้เบียร์ตัวน้อยๆหน่อยนะครับ เบียร์ดำๆนี้หน่อยนะ ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะ ถ้ามีคำถามอะไรผมจะเป็นคนหาคำตอบให้นะครับ